นี่คือวินาทีตอนที่จับกุมตัวธเนศเอาไว้ได้แน่นอนว่าพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนแจ้งตำรวจบอกว่าธเนศเนี่ยไปแทงคน ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยคนเจ็บชื่อว่าคุณวิชัยแกกำลังปั่นจักรยานมาแล้วก็มากดตังค์กับตู้เติมเงิน หลังจากนั้นทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องนำตัวคุณวิชัยไปทำแผลแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาล เหตุการณ์ในครั้งนี้เบื้องต้นเห็นบอกว่าจริงๆอาการสาหัส ทางด้านของผู้สื่อข่าวเราติดตามเรื่องนี้ แล้วพบว่าที่เขาอ้างว่าไม่ได้รู้จักกัน ดีไม่ดีอาจจะเป็นปมที่มีปัญหาปากเสียงกันมาก่อนหรือไม่ เอาทีละเปลาะก่อน วันนี้ทางด้านของผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดที่เกิดเหตุค่ะ ตรงนี้มันเป็นตู้เติมเงินโทรศัพท์อยู่หน้าร้านขายยา แล้ววันนี้เนี่ยยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะ ทางด้านของผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจจุดตรงนี้ บริเวณตรงนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด แต่มีชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุชื่อว่าคุณภูวนายบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเห็นคนก่อเหตุเดินถือมีดผ่านไปผ่านมา แล้วสักพักหนึ่งเขาก็วิ่งถือมีดผ่านหน้าร้านผม แล้วก็ตะโกนเหมือนกับคนคลุ้มคลั่ง หลังจากนั้นดีนะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาจับกุมตัวเอาไว้ได้ เพราะเขามาโวยวายตรงนี้บอกเขาเพิ่งไปแทงคนมา
เขาก็มีท่าทางเมาเหมือนเมายาเดินผ่านหน้าร้านไปครับแล้วทีนี้ก็เดินไปสักพักไปแป๊บนึงก็เดินกลับมาแล้วมายืนนั่งพักตรงนี้ครับ นั่งเล่นตรงนี้
ไปแทงเสร็จแล้วมานั่งพักตรงนี้
ใช่ครับมันเดินเล่นแถวนี้ครับผม
สีหน้าท่าตาคำพูดเป็นยังไงบ้างตอนมานั่งพัก
เขาก็โวยวายครับ โวยวายมันผิดสังเกตนะครับ ผมก็เลยให้หน้าผมไปไล่ครับ
ตรงนั้นเราเห็นมีดเห็นอะไรไหม
ไม่ครับเพียงแต่ถือไม้ทุกอย่างครับ
เห็นเขาถือไม้
นะครับ
เราทราบไหมว่าเขาเพิ่งไปแทงคนมา
ไม่ครับ
เห็นมาท่าทางเขา
สักพักก็เห็นตำรวจมาครับ เขาก็
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเราพยายามที่จะหาหลักฐาน จริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่าเมาคลั่งและแทงคนมั่วอาจจะไม่ใช่ เพราะข้อมูลล่าสุดน่าจะเป็นการเตรียมการมานะคะ ขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตัวของนายธเนศเห็นบอกว่าออกมาจากบ้านของเพื่อน แล้วมาอยู่แถวหน้าร้านขายของชำหน้าปากซอยไปซื้อเหล้าแต่มันมีภาพหนึ่งจังหวะหนึ่งพอซื้อเหล้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวพกมีดมาอยู่แล้ว แล้วเอามีดขึ้นมาลับกลางร้านเลยค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรนะ เหมือนหยิบมีดขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็รับกับกระดาษถูอยู่แบบนี้ หลังจากนั้นก็เดินออกไป แล้วตอนที่ออกไปคือเหมือนกับว่าไปรอที่จะก่อเหตุอยู่ตรงไอ้ตู้ ATM อยู่แล้ว ถามว่ารู้ได้ยังไง เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง หลังจากนั้นเองทางด้านของวิชัยค่ะ คนเจ็บ เขาเป็นพ่อค้าขายข้าวสารนะเขากำลังขี่จักรยานเพื่อจะปั่นไปกดตังค์
ลูกค้าขายข้าวสารครับผม
แล้วดันไปเจอกับธเนศซึ่งดักรออยู่ตรงนั้นพอดี เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการตั้งใจดักที่จะทำร้ายนายวิชัย พอวิชัยขี่ไปไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองจะถูกทำร้าย สักพักหนึ่งประมาณสักทุ่ม50 นาที วิชัยเนี่ยเอารถจักรยานไปจอดเสร็จปุ๊บถูกทำร้ายแล้ว แล้วเขาก็วิ่งหลบหนีไป เพราะว่าโดนแทงอะนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปล้มลงเนื่องจากว่าโดนเข้าจุดสำคัญเหตุการณ์ในครั้งนี้เราไปเจอกับเพื่อนสนิทของธเนศบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยธเนศกับวิชัยรู้จักกัน
เขาบอกว่ารู้จักกันเพราะว่าตอนก่อนที่จะไปมอบตัวเนี่ยเจ้าตัวคนก่อเหตุก็คือธเนศเพื่อนเขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังวิ่งมาหาและบอกจะไปมอบตัวอ้างว่าไปแทงคนมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเนี่ยธเนศเล่าว่าก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะมีปัญหากับตัวคนเจ็บก็คือคุณวิชัยมาก่อนหน้านี้แล้วนะโดยปัญหาที่ว่าเนี่ยเขาอ้างว่าสมัยติดคุกเพราะว่าเจ้าตัวธเนศอ่ะเคยติดคุกมาก่อนแต่ณขณะนี้คุณผู้ชมเราไม่แน่ใจเรื่องของคุณวิชัยนะคุณวิชัยเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าเขาเคยติดคุกแต่เป็นคำบอกเล่าของเพื่อนซี้ของไอ้เจ้าคนก่อเหตุอ้างว่ารู้จักกันในคุกกันมาก่อนหน้านี้และพอพ้นโทษกันออกมาก็ดันมามีปัญหากันอีกเพราะว่าธเนศเนี่ยลักษณะคือไปซื้อข้าวสารมาก่อนหน้านี้12 กุมภาก่อนเขาจะมาแทงเนี่ยฮะ12 กุมภาตัวคนเจ็บขายข้าวสารธเนศไปขอซื้อข้าวสารแต่คนเจ็บไม่ขายให้ก็เลยแค้นวางแผนก่อเหตุ3 วันนะและพกมีดติดตัวตลอดเวลาถามว่ารู้ได้ยังไงก็เพราะว่าเพื่อนอ่ะมันไปแทงคนมาแล้วแล้วมันมาบอกผม บอกโหมันโหดมากแต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นปมความแค้นส่วนตัวนี่แหละยอมรับเหมือนกันว่าไอ้เจ้ามือมีดธเนศ นิสัยเนี่ยเกเรมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นนักเลงหัวไม้เขาบอกเคยก่อเหตุใช้มีดปาดคอน้าแท้ๆเจ็บมาแล้ว แต่ครั้งนั้นน่ะ เอาปาดคอคนเกือบตายนะฮะ ติดคุก พ้นโทษเคยมีคดีลักทรัพย์ติดคุก พ้นโทษมาแทงคนอีกแล้ว เอายังไงฮะคุณผู้ชม ฟังเสียงเพื่อนสนิทนะฮะสราวุธฮะ
พยายามจะ เหมือนกับว่าเรามีเรื่องกันมาหลายปีแล้วกับผู้ที่เราแทงครับ
แต่ว่าสาเหตุนี่มีเรื่องอหย่างเงี้ยครับ
ก็บ่ได้มีเรื่องหยังก็เลยเราอาจจะไปเห็นแล้ว บันดาลโทสะขึ้นเลยหรือเปล่าก็บ่รู้แต่ผมก็บ่รู้ว่าเราสิไปเฮ็ดเขาแบบนั้นเพราะ เรามาบอกผมแค่ว่า เป็นหยังกูมีเงินเขาก็บ่ขายเขาให้กูเขาบอกบ่ขายเขาให้กู เขามีเงินอยู่ได้ดำแต่ว่าเขาก็บ่ขายให้เรา เราหิวเขาเรามาเราว่าประมาณ3 ทุ่มน่ะเรามาบอกว่า เรามีเงินอยู่เป็นหยังเราซื้อเขาก็บ่ขายให้เรา
ล่าสุดวันนี้ขอดูคุณธเนศหน่อยคุณธเนศเลยนะตอนที่ถูกจับกุมตัวไปไม่แน่ใจว่าสงบหรือยังนะคะแต่ว่าอยู่ในห้องขังแล้ววันนี้แล้วทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบเขาก็บอกตามที่บอกนั่นแหละมีเรื่องกันมาก่อนตั้งแต่ในเรือนจำส่วนอาการของคนเจ็บถูกแทงเข้าที่หลังตอนนี้เห็นบอกว่ายังอยู่ในห้อง ICU ค่ะร่างกายก็อาการสาหัสแพทย์บอกว่ามีอาการตอบสนองแค่กระดิกนิ้วทางครอบครัวเนี่ยขอยังไม่พูดอะไรเพราะว่าตกใจมากนะคะและยืนยันว่าไม่รู้มาก่อนว่าสองฝั่งเนี้ยเขามีเรื่องมีราวกันแต่ตอนนี้เป็นกำลังใจให้ขอให้หายเร็วๆจบจากเรื่องนี้อันนี้เมายาใช่ไหม มหาสารคามนี่ก็เมายาเหมือนกันค่ะแล้วเขาว่ากัน